สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ kru champ พานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวัสดุที่บ้านทุนเหล็กนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีกันค่ะ kru champ จะพานักเรียนมาดูเอกลักษณ์ของชาวบางระจันนะคะ เป็นเอกลักษณ์ที่นักเรียนเห็นอยู่ด้านหลัง kru champ ค่ะ ก็คือไหสี่หูนะคะ เอกลักษณ์คู่บางระจัน นักเรียนทราบไหมคะว่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนยังไง เดี๋ยววันนี้ kru champ จะพาไปเที่ยวเตาเผาแม่น้ำน้อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่โบราณสถานเตาเผาแม่น้ำน้อย ตำบลเชิงกลัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ซึ่งเตาเผาแม่น้ำน้อยนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดพระปรางนะคะ ในอดีตค่ะสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในสมัยอยุธยาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ วันนี้เราก็โชคดีนะคะ ที่มีเจ้าหน้าที่ค่ะ จะมาให้ความรู้กับนักเรียนค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแมวค่ะ ชื่อวันเพ็ญสอรอดค่ะ เป็นประชาสัมพันธ์อยู่ที่เตาเผาแม่น้ำน้อยแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้จะให้พี่แมวนะคะ เล่าเกี่ยวกับเตาเผาแม่น้ำน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บริเวณข้างหลังนี้นะคะ จะเป็นเตาเผาที่อยู่คู่กัน เป็นเตาเผาที่มีคุณลักษณะที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้นะคะ คือลักษณะนี้ก็จะเป็นเหมือนเตาเรือประทุนเขาเรียกกันแบบนี้ เพราะว่ามีลักษณะนูนเหมือนหลังคาเต่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนกระโดงเต่าอะไรประมาณนี้
อืมค่ะ
แล้วก็รูปร่างก็เหมือนเรือค่ะ เขาก็เรียกว่าเตาประทุน
ค่ะ แล้วเวลาเขาเผาเครื่องปั้นดินเผาไหซีหูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเขาทำยังไงอะคะพี่
เขาก็ตรงนี้นะคะจะแบ่งเป็นสาม สามส่วนนะคะ ก็จะเป็นห้องเชื้อเพลิงซึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงพื้นที่ใหญ่ๆตรงนั้นก็คือเอาไว้วางภาชนะที่เราจะจะเผานะคะ เพื่อเครื่องปั้นทั้งหลาย
อ๋อ ก็คือปั้นเอาเอาดินดินเหนียวเนาะมาปั้นแล้วก็สำเร็จขึ้นรูปแล้วก็มาวางตรงนี้
ใช่ ใช่เอามาวางไว้ตรงกลาง อันนี้เป็นเป็นห้องที่เราเอาวางเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมด
อ๋อที่มีเศษๆอยู่ใช่ไหมคะพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีปล่องปล่องควันข้างบนนะคะ
อ๋อ
คือเตาเผาที่นี่คือเราจะไม่ใช้ไฟเผานะคะ เราจุดไฟก็จริง แต่เราใช้ความร้อน
อื
เป็นการอบเครื่องปั้นดินเผา
ม
ถ้าเกิดว่าเครื่องปั้นดินเผาไม่ได้คุณภาพ เขาจะทิ้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ
ไว้ข้างๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ยที่เราเห็นเป็นรอยชำรุดแตกหักเนี่ยค่ะ
อืมก็คือจากสมัยนู้นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดขุดลงไปอีกก็จะมีอีกหลายๆชิ้น
อ๋อ อืมอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่
สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์มากๆแล้วมีขนาดใหญ่มากนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณด้านนอกอาคารใช่ไหมคะพี่แมว ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ข้อมูลแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ เดี๋ยวตามพี่แมวกันไปค่ะ
กองกองเอาเพื่อสิ่งเจือปนที่เป็นอิฐ เป็นหิน เป็นเพิกเปลือกหอยเปลือกปูอย่างเงี้ย เอาออกให้หมดเลย เอาแต่ดินที่เป็นฝุ่นใช่ค่ะ
เนื้อดินจริงๆ วันนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อให้ความร้อนนะคะ ก็คือเตาเผาแม่น้ำน้อยนะคะ เขามีการนำเอาดินค่ะ มาขึ้นรูปแล้วก็ให้ความร้อนนำมาเผาจนเป็นเครื่องปั้นดินเผา หรือที่เราคุ้นกันก็คือไหซีหูนั่นเอง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แมวมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับนักเรียนค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ หลังจากที่เราได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผาของเตาเผาแม่น้ำน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หิวข้าวหิวขนมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขนมกันดีกว่าค่ะ จะทำอะไรรอติดตามชมค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ kru champ ก็ว้ากลับมาที่บ้านแล้วค่ะ เราไปทำขนมทานกันค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมฟองดูช็อกโกแลตกันค่ะ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆเลยนะคะ อันแรกค่ะก็คือดาร์กช็อกโกแลตค่ะ มีลักษณะเป็นเม็ดๆแบบนี้คล้ายๆกระดุมนะคะ อันที่สองค่ะก็คือวิปครีมค่ะ หรือจะใช้ที่มันเป็นน้ำๆก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะก็คือสิ่งที่เราจะนำไปจุ่มช็อกโกแลตก็คือวันนี้มีมาร์ชเมลโล่ค่ะ แล้วก็ผลไม้อะไรก็ได้ อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลย เริ่มต้นด้วยการละลายวิปครีมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำนี่เลยค่ะดาร์กช็อกโกแลตนะคะที่มีลักษณะเป็นเม็ดๆแบบนี้ใส่ลงไปค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็แล้วเราก็จะใช้ช้อนคนค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ช็อกโกแลตเมื่อกี้นี้จากเดิมที่เป็นก้อนนะคะ ตอนนี้ได้รับความร้อนมันก็จะเริ่มละลายแล้วค่ะ เราก็จะคนไปจนกว่าจะละลายหมดนะคะ เราก็จะได้ช็อกโกแลตฟองดูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นลงอีกนิดนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ ก็คือการนำกล้วยแล้วก็มัชเมลโล่ที่เราเตรียมไว้ไปจุ่มในฟองดูช็อกโกแลตกันค่ะ เริ่มจากกล้วยก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาร์ชเมลโล่ฟองดูช็อกโกแลต
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นักเรียนจะเห็นว่าการทำฟองดูเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นการนำช็อกโกแลตซึ่งมีสถานะของแข็งมาให้ความร้อนหรือการเพิ่มอุณหภูมิทำให้ช็อกโกแลตเกิดการละลายค่ะ เมื่อเรานำผลไม้ไปจุ่มช็อกโกแลตและทิ้งให้เย็นลงช็อกโกแลตก็จะแข็งแล้วก็เคลือบติดผิวของผลไม้ค่ะ การทำเครื่องปั้นดินเผาที่มีการนำดินเหนียวมาปั้นและขึ้นรูป จากนั้นนำไปเผาโดยการให้ความร้อนเพื่อไล่น้ำและความชื้นทำให้เครื่องปั้นดินเผามีความแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งาน
ในการทำอิฐจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันค่ะ คือมีการเผาอิฐเพื่อให้ความร้อนค่ะ ส่วนการทำน้ำแข็งหรือไอศกรีมนั้น เป็นการนำของเหลวมาใส่แม่พิมพ์ และทำให้เย็นลงโดยการลดอุณหภูมิ เพื่อให้เปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเมื่อทำให้วัสดุร้อนขึ้น โดยการเพิ่มอุณหภูมิ หรือทำให้เย็นลงโดยการลดอุณหภูมิ วัสดุนั้นอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ หากเราจุดเทียนไขจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ เมื่อเทียนไขได้รับความร้อนก็จะหลอมละลายกลายเป็นของเหลว หรือที่เราเรียกว่าน้ำตาเทียนค่ะ และเมื่อน้ำตาเทียนเย็นลงมีอุณหภูมิต่ำลงก็จะแข็งตัวค่ะ ส่วนการเป่าแก้วค่ะ เป็นการนำหลอดแก้วหรือเม็ดแก้วมาให้ความร้อน เพื่อให้หลอมละลายหรืออ่อนตัวลง สามารถดัดหรือเป่าเป็นรูปร่างต่างๆค่ะ ส่วนการเชื่อมเหล็ก เป็นการทำให้เหล็กติดกัน โดยการให้ความร้อนจนเหล็กหลอม จากนั้นนำเหล็กมาเชื่อมต่อกัน และเมื่อเหล็กเย็นลงก็จะติดกันค่ะ เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำโครงสร้างต่างๆ หรือว่าทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ส่วนการทำทองคำ เป็นการนำทองมาหลอมให้ละลายโดยใช้ความร้อนค่ะ และนำทองที่หลอมละลายแล้วใส่แม่พิมพ์เพื่ออัดเป็นแท่งรีดเป็นเส้น ดัดหรือว่าทำลวดลายต่างๆ เป็นทองคำแท่งหรือว่าทองรูปพรรณต่างๆ อย่างสวยงามค่ะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่อาจทำให้มีสี รูปร่าง และกลิ่นเปลี่ยนไป อย่างเช่น การเผากระดาษนะคะทำให้มีสีรูปร่างแล้วก็มีกลิ่นค่ะ การทำปลาตากแห้งทำให้เนื้อปลาแห้งแล้วก็มีสีที่เปลี่ยนไปค่ะ หรือแม้กระทั่งการทำไข่ดาวที่ทำให้ไข่มีสีรูปร่างและกลิ่นที่เปลี่ยนไปค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้ทั้งไปเที่ยว ได้ความรู้ แล้วก็ยังได้ขนมอร่อยๆแบบนี้อีกนะคะ ครั้งหน้า kru champ จะสอนเรื่องอะไรรอติดตามชมนะคะ สำหรับตอนนี้ขอตัวไปชิมผลงานตัวเองก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ